20 นาทีเราพักกันสักครู่ครับคุณผู้ชมเดี๋ยวมาดูข่าวนี้บ้างชายชาวจีน
ค่ะ โอ้
ถือมีดคลั่งเข้าร้านสะดวกซื้อตรงนี้เนี่ยดอมสุทธิสารเนี่ยบอกจะมีคนมาลักพาตัวไปเรียกค่าไถ่แล้วทำไมอ่ะอ้าวทำไมตำรวจโดนต่อยปากแตกแล้วครับคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูฮะ
นมตรามะลิและองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทย ร่วมลงนาม MOU ระดมทุนช่วยผู้ประสบอุทกภัย และดูแลสวัสดิภาพเพื่อนสัตว์ ดึงน้องหมูเด้งเป็นสัญลักษณ์พร้อมสนับสนุนการสร้างบ้านให้กับสัตว์เกษียณภายใต้โครงการน้องหมูเด้งสร้างบ้านให้คุณยายมะลิฮิปโปที่มีอายุยืนที่สุดในประเทศไทย
ก็นมตรามะลิเป็นส่วนหนึ่งครอบครัวคนไทยมา 60 ปีแล้วนะครับ หมูเด้งเองนะครับน้องก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์ระดับโลกเพราะหน้าที่มีส่วนในการช่วยเหลือเผ่าพันธุ์เขาเองโดยเฉพาะคุณยายมะลิที่มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นในชีวิตที่เข้าวัยในเกษียณแล้วครับ